สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nut four car นะครับ วันนี้นะครับทักทายแฟนเพจด้วยรถกระบะนะครับ เดี๋ยวผมจะพาแฟนเพจทุกท่านนะครับ มาดูรถกระบะของเราเองนะครับ เป็นรุ่น ดี ซี สี่ ประตูนะครับ เกียร์ออโต้ ราคาเดิมทีอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่สูงมากๆนะครับ แต่บอกเลยว่า เอ็ม จี ของเรานะครับไม่ขายนะครับ ลดให้ทันที สามแสน บาทนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถกระบะเอาไว้ใช้งานนะครับ ก็ได้ตัวนี้ไปเลยนะครับในราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนต่างของ สามแสน เนี่ยลูกค้าสามารถเปลี่ยนนะครับมาเป็นส่วนลดเงินดาวน์ได้นะครับล้อแม็กนะครับเป็นขนาด สิบแปด นิ้วนะครับรถยังมาพร้อมระบบ iSmart นะครับรถเนี่ยมีหน้าจอทัชสกรีนด้านในนะครับรถมีกล้องถอยให้บันไดท้ายมีให้นะครับอ่าเป็นแบบนี้เลยนะครับผมตอนนี้เราจอดโชว์นะครับมีสีเทานะครับตามที่ผมชี้ให้ดูนะครับเป็นสีเทานะครับส่วนตัวด้านข้างนะครับจะเป็นสีขาว อ่ามีติด roll bar นะครับมีติดอุปกรณ์เสริมให้ลูกค้านะครับลูกค้าสามารถ request เข้ามาได้นะครับอยากได้แบบไหน สามารถดูได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาดูภายในนะ นี่นะครับภายในรถนะครับก็จะมีตัวหน้าจอนะครับเป็นตัวหมวดการขับขี่ก็มีนะครับ Eco นะครับ Power ก็มีให้นะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับอ่าเบาะหนังภายในนะครับเป็นสีน้ำตาลตัดดำนะครับอ่าสวยงามมากๆนะครับแล้วก็กระจกตัดแสงนะครับมีให้นะครับผมแล้วก็ยังมี ตัว นี่เลยนะครับแอร์ตอนหลังพร้อมที่จุดบุหรี่นะครับอ่าด้านหลังมีให้ด้านหลังเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นรถกระบะที่กว้างที่สุดใน segment นี้แล้วนะครับอ่าใหญ่กว้างมากๆเลยนะครับเขาถึงเรียกว่าเป็นกระบะพันยักษ์นั่นเองนะครับและยังเป็นกระบะที่แข็งแกร่งด้วยอ่า นะครับด้านหน้านะครับไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับไฟด้านบนเป็น Daytime Running Light นะครับกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้เป็นสีขาวนะอ่าแล้วก็อีกคันนึงครับเผื่อลูกค้าชอบในสไตล์แบบแต่งออฟโรดนะครับตัวนี้เราจัดเต็มเลยนะครับติดตัวโลโก้ด้านหน้านะครับตรงฝากระโปรงแบบนี้และยังติดคิ้วล้อมาให้ด้วยนะครับล้อแม็กเนี่ยเราติดเป็นขนาด สิบแปด นิ้วพร้อมยาง all terrain นะครับยางเป็นของคินโตะนั่นเองนะครับ อ่าใส่ให้เป็นยางหนาแบบนี้เลยนะอ่า นะครับยังไม่พอครับด้านบนมีติดราว rack หลังคาให้นะครับเป็นราว rack หลังคาอลูมิเนียมนะเป็นสีดำตัดด้วยสีเทานะครับ มาดูด้านหลังนะครับแล้วก็มีในเรื่องของ detail ล้อนะครับเรามีใส่ฝาครอบคาลิปเปอร์ให้ด้วยนะครับลูกค้าสามารถดีไซน์เลือกสีได้นะครับ นี่สติกเกอร์ด้านหลังเขียนชัดเจนนะครับ Extender นะครับผม อ่าติด roll bar เช่นเดียวกันนะครับเสริมแรงนะครับแล้วก็ไม่ให้กระบะสั่นนะเวลาขับรถทางไกลนะครับกระบะ รถกระบะส่วนใหญ่นะครับกระบะชอบสั่นนู่นนี่นั่นนะครับติดอันนี้ไปก็ช่วยเหลือได้ค่อนข้างเยอะนะครับตัวด้านหลังตรงนี้นะครับเรามีติดให้ทุกรุ่นเดิมจากโรงงานเราก็มีให้นะครับเป็นตัวกันรอยนะครับฝาท้ายนะครับแล้วก็ตัวกันชนท้ายนะครับเราเป็นแบบ two step นะครับเป็นสอง step นะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่ เอ็ม จี ของเรานะครับ สาขาลำลูกกานะครับ รถ พร้อมส่งมอบมากๆนะครับ รถกระบะเรามีให้ลูกค้าเลือกหลายรุ่น หลายสีนะครับ ลูกค้าอยากมาทดลองนั่งนะครับ หรือดูรถตัวจริงนะครับ เรียนเชิญได้เลยนะครับ ที่สาขา เอ็ม จี ลำลูกกานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ